สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปลูน่าสี่คลิปที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด นะวันนี้รูน่าแปดแปดแปดของเราก็มาอัปเดตข่าวสารลูน่าซีตราคริปโตนะฮะ วันนี้มีข่าวสำคัญทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันนะฮะเรื่องแรกเลยก็คือศาลสูงอเมริกานัดตัดสินนะฮะภาษีทรัมป์เวลา สิบโมงนะฮะของประเทศเขานะฮะหรือ สี่ทุ่มนะของบ้านเรานะหลายคนก็บอกว่าซอแววนะฮะว่าทรัมป์เนี่ยจะต้องคืนเงินนะให้กับ เอกชนนะที่จะต้องถูกเก็บภาษีนะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐอันนี้ก็คือเงินภาษีนะฮะที่จะต้องคืน มันก็มีอยู่สอง สองทางเลือกนะทางเลือกแรกเนี่ยที่อาจจะมีความเป็นไปได้นะก็คือหนึ่งนะศาลตัดสินว่าทรัมป์เก็บภาษีชอบด้วยกฎหมายนะฮะเสียงข้างมากไม่เอกฉันท์ อีกอันหนึ่งก็คืออ่าเสียงข้างมากเนี่ยบอกว่านะฮะภาษีทรัมป์นะฮะไม่ชอบด้วยกฎหมายนะก็มีอีกสองทางเลือกก็คือหนึ่งไม่ต้องคืนเงินนะฮะกับอีกทางหนึ่งคือคืนทั้งหมดนะอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะเป็นดุลพินิจของศาลสูงของอเมริกานะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองว่าทรัมป์มีโอกาสแพ้นะค่อนข้างสูงตลาดก็เลยเกิดความกังวลนะฮะวันนี้เลขคลิปของเราก็ลงท้ายด้วยหนึ่งเจ็ดนะฮะหนึ่งเจ็ดก็คือความวิตกกังวล ฉะนั้นเนี่ยตลาดวิตกกังวลอย่างมากนะถามว่าเป็นผลดีไหม อ่าวันนี้เราก็จะไปเอานักโหราศาสตร์นะที่มาก่อนผมอีกนะฮะเออเป็นระบบนะฮะยูเรเนียนนะซึ่งบอกว่าวันที่สิบสองถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยมกราคมเนี่ยนะฮะบิตคอยน์จะขึ้นนะอันนี้เขาก็พยากรณ์ในระบบของเขานะฮะแต่ก็เป็นโหราศาสตร์แบบระบบยูเรเนียนนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งเราจะมาดูกัน อีกเรื่องหนึ่งฮะคุณสกอตต์เบสเซนต์นะก็บอกว่าทรัมป์นะมีคำสั่งให้มีการคืนภาษีพร้อมๆกันเนี่ยนะภายในวันที่ยี่สิบหกมกราคมนี้นะอันนี้เป็นการประกาศออกมาของกระทรวงการคลังหมายความว่ากระทรวงการคลังเนี่ยบอก deadline แล้วนะฮะว่าจะเริ่มต้นนะฮะคืนภาษีในวันที่ยี่สิบหกมกราคมนี้นะก็แสดงว่านะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยยังไม่มีการคืนนะฮะเริ่มคืนเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมกราคมเป็นต้นไป อันนี้ก็เป็นเงินนะที่รายย่อยจะได้รับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าคนที่มีรายได้มากก็จะได้คืนไปเพราะว่าการขึ้นนะของกระทิงปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยคือการคืนภาษีของทรัมป์นะฮะมุกการคืนภาษีเนี่ยนะฮะเคยใช้สำเร็จในปี สองพันสิบเจ็ด กระทิงสมัยทรัมป์จุดหนึ่งนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นสองเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับวันนี้ อย่างที่ผมบอกฮะว่าศาลสูงนัดฟังนะมันก็มี เออส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะตลาดส่วนใหญ่ก็มองแล้วว่าโอกาสแพ้สูง แต่แพ้แล้วต้องคืนเงินไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะศาลอาจจะโหวตกันเออเป็นเสียงข้างมาก แต่ไม่เอกฉันท์ก็ได้ว่าไม่ต้องคืนเก็บมาแล้วก็เก็บมาเลยนะกับอีกอันนึงคือต้องคืนนะฮะก็ดูกันไปนะว่าศาลจะตัดสินยังไงวันนี้ คืนนี้คุณก็จะรู้ละนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตลาดกังวลกันในวันนี้ ซึ่งความกังวลนี้เนี่ยก็ทำให้ BlackRock นะจากเดิมเนี่ยนะตั้งแต่วันที่สองนะฮะวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยซื้อมาโดยตลอดนะถ้าเกิดเราดูนะฮะ BlackRock เนี่ยซื้อสองร้อยนะฮะแปดสิบเจ็ดล้านดอลลาร์สหรัฐสามร้อยเจ็ดสิบสองล้านดอลลาร์สหรัฐนะแล้วก็ซื้อนะฮะวันที่หกเนี่ยสองร้อยยี่สิบแปดล้านนะแต่ Fidelity เนี่ยมีการขายนะสามร้อยกว่าล้านพอหักแล้วเนี่ยติดลบ ติดลบเนี่ยนะฮะมาสามวันติดแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่หกที่เจ็ดแล้ววันที่แปดแสดงว่าเริ่มมีการขายเนี่ยนะฮะอยู่สามวันติดนะสามวันทำการนะจากเดิมเนี่ยที่ราคาขึ้นไปเนี่ยเพราะ BlackRock หนุนเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่สองวันที่ห้าแล้ววันที่หกนะหลังจากนั้นมาก็ลงนะนี่คือการลงในวันที่เจ็ดวันที่แปดผมถึงบอกนะฮะว่าการลงเนี่ยมันเกิดจาก BlackRock นี่แหละเพราะว่าเขาปล่อยของทีเนี่ยบิตคอยน์มันก็ไหลเข้าตลาดเยอะนะมันก็ทุบตลาดหมดจนกว่า BlackRock จะกลับเข้ามาซื้อเพราะความกังวลนี้หายไปนะความกังวลเรื่องภาษีทรัมป์เนี่ยมีความชัดเจนแล้วเนี่ยนะฮะก็ก็น่าจะกลับเข้ามาเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีก็กลับเข้ามาดีนะพอมาเจอศาลนัดฟังคำพิพากษาในวันศุกร์นี่เริ่มขายเลยนะฮะอันนี้ก็ดูกันไปนะฮะสำหรับ BlackRock นะ อีกอันนึงฮะก็หลายคนก็มองว่าการลงมันก็เป็นการเคลื่อนไหวนะฮะของการล้างพอร์ตพอร์ตแตกนะเพราะว่าจุดพอร์ตแตกเนี่ยนะฮะเออใน CoinGlass เนี่ยนะใน CoinGlass เนี่ยนะฮะก็อยู่ที่แนวแนวนะประมาณเอ่อ แปดหมื่นแปดพัน โซน แปดหมื่นแปดพัน นี่คือจุดพอร์ตแตกของสาย long นะไอ้สาย short เนี่ยพอร์ตแตกจะอยู่ที่นะฮะเก้าสามเก้าสี่นะเก้า เก้าหมื่นสาม เก้าหมื่นสี่ ฉะนั้นมันก็เหมือนงูกินหางฮะวิ่งขึ้นวิ่งลงกินสภาพคล่องของรายย่อยไปเรื่อยนะเอออันนี้ก็ดูกันไปสำหรับ การเทรดฟิวเจอร์เพราะตลาดเนี่ยนะฮะเมื่อออกข้างเมื่อไหร่ที่ตลาดออกข้างนะเขาก็เล่นเกมโดยการกินขึ้นกินลงแบบนี้แหละ นะฮะจนกว่า BlackRock จะมาหนุนนะ อีกอันนึงฮะก็เป็นปริมาณ Ethereum นะตอนนี้เออปริมาณการเก็บ Ethereum ของวาฬเนี่ยทะลุนะฮะต้องถือว่าทะลุกราฟนะ ครั้งก่อนเนี่ยนะฮะต้องบอกงี้ฮะว่าครั้งก่อนเนี่ยเขาเก็บแค่นี้เองนะสำหรับ Ethereum กระทิงนู้นก็เก็บแค่นี้อันนี้คือการเก็บ Ethereum นะกระทิงรอบที่แล้วแล้วก็เก็บรอบนี้เนี่ยแล้วก็มาเริ่มปล่อยของตอนราคาขึ้นใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ยเก็บมากกว่าตรงนี้อีกนะมันแสดงให้เห็นว่า stable coin เนี่ยเนี่ยที่จะ run อยู่ใน chain Ethereum เนี่ยอาจจะบูมหลังจากนี้อันนี้น่าสนใจนะฮะอันนี้คือปริมาณนะปริมาณการเก็บ Ethereum นะฮะนี่วาฬระดับ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะเออก็ ก็เห็นชัดเจนนะฮะว่าเก็บของในตลาดที่ลงนะ อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องน่าสนใจฮะอันนี้เป็นหมอดูนะฮะที่รู้สึกว่าจะชื่อหมอช้างนะ เขาก็พยากรณ์นะความป่วงนะฮะของพ่อใหญ่ทรัมป์แต่ผมไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องความไบโพล่าของทรัมป์นะฮะเพราะแกก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยแรกแล้วแต่จะบอกอย่างนี้ฮะว่า ผมเนี่ยเคยพยากรณ์นะฮะก่อนเลือกตั้งนะว่าทรัมป์จะชนะการเลือกตั้งหลายคนก็ติดตามมาก็รู้นะฮะโดยใช้เกณฑ์โชคนะซึ่งครั้งก่อนเนี่ยนะฮะที่เขาแพ้ไบเดนเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขาได้เกณฑ์เสาร์นะฮะเสาร์ต้องศุกร์นะก็คือพระเสาร์อยู่ตรงนี้แล้วเล็งตรงนี้ในช่วงวันที่หนึ่งมีนาหกสามนะเป็นช่วงเลือกตั้งพอดีนะแปดพฤศจิกาปีหกสามเลือกตั้งนะทรัมป์ก็แพ้เรื่องนี้ผมไม่ได้เขียนเป็นครั้งแรกนะผมเขียนก่อนเลือกตั้งตั้งแต่นะฮะครั้งครั้งนู้นแล้วนะฮะแต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปสนใจ อีกอันนึงก็คือการชนะการเลือกตั้งเนี่ยเกิดจากดาวพฤหัสนะมาทับอาทิตย์ในตรงนี้นะดาวพฤหัสทับอาทิตย์เขาชนะการเลือกตั้งนะกับกมลาแฮร์ริสนะอันนี้คือการชนะเลือกตั้งปีหกเจ็ด เสร็จแล้วหลายคนก็มองอ้าวนะการเลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยนะฮะทรัมป์มีโอกาสชนะไหมผมจะบอกงี้ทรัมป์ไม่ได้ลงเลือกตั้งนะฮะสสกับสวที่เขาหมดวาระเนี่ยนะฮะเขาต้องไปเอ่อลงเลือกตั้งเป็นดวงของแต่ละคน แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่าหลังวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้าเนี่ยนะฮะมันจะมีเกณฑ์หนึ่งในดวงไมเคิลเซลเลอร์ก็คือราหูทับอาทิตย์ มันเคยเกิดขึ้นในดวงของลูน่าซีนะแต่ครั้งนี้เนี่ยเกิดในดวงของไมเคิลเซลเลอร์นะปัญหาการเงินที่ไมเคิลเซลเลอร์ก่อไว้นะฮะก่อนยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้าก็จะเข้ามาทับเป็นปัญหาเขานะฮะตั้งแต่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้าถึงสิบมิถุนายนเจ็ดหนึ่งแต่ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยนะฮะมันก็มีเหรียญบางเหรียญที่มีเกณฑ์โชคนะฮะก็คือ เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี มีเกณฑ์โชคก็คือราหูต้องนะต้องเกตนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้าถึงสิบมิถุนายนเจ็ดหนึ่งซึ่งทรัมป์เองเนี่ยก็มีเกณฑ์โชคนะจากการต่อสู้ดิ้นรนนะในช่วงเดียวกันก็คือยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้าถึงสิบมิถุนายนเจ็ดหนึ่งผมก็จำได้ว่าตัวทรัมป์เองก็ได้รับการการโอนหรือรับโอนนะฮะ เอ็กซ์ อาร์ พี ก่อนเลือกตั้งเหมือนกันนะถ้าใครจำได้เนี่ยทำได้ เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะเออเป็นโอนเป็นเหรียญนะในการในการก่อนเลือกตั้งอ่ะก่อนชนะการเลือกตั้งนะก็ต้องดูกันนะฮะว่าทรัมป์จะมีโชคจากการต่อสู้ดิ้นรนไหมเพราะว่ามันเป็นการทับหรือเล็งนะในภพอริลงวินาศนะก็แปลว่ามีโชคจากความวินาศจากการต่อสู้ดิ้นรนเพราะว่าโชคเนี้ยมันไปเล็งอยู่ในภพวินาศถ้าเกิดกำหนดลัคนาสิงห์ตามหมอดูท่านนี้กำหนดนะเออเขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยเกิดลัคนาสิงห์นะเกิดลัคนาสิงห์นะเออถ้าเกิดเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยแสดงว่าโชคเนี่ยเกิดจากความเสียหายต้องมีความเสียหายถึงจะได้นะอันนี้ก็ดูกันไปสำหรับดวงของทรัมป์ ส่วนที่ผมบอกฮะว่าคำพยากรณ์ที่ผมเคยพยากรณ์เรื่องไบเดนกับทรัมป์เนี่ยผมโพสต์ไว้ก่อนเลือกตั้งปีที่แล้วนะไอ้ก่อนเลือกตั้งเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนเขาเลือกตั้งหลังจากนั้น คือไบเดนเนี่ยนะฮะเขาชนะเนี่ยสองต่อหนึ่งกับทรัมป์นะแต่ทรัมป์เนี่ยเขาแพ้เนี่ยเพราะว่าเสาร์ต้องศุกร์กับเอ่อราหูทับอาทิตย์นะฮะเขาแพ้อยู่สองเกณฑ์นะเขาชนะแค่เกณฑ์เดียวแต่ไบเดนเนี่ยสองเกณฑ์เสียเกณฑ์หนึ่งอ่ะสองต่อหนึ่งอันนี้อันนี้เป็นเกณฑ์รอบก่อนนู้นนะฮะส่วนรอบนะฮะทรัมป์กับกามาลาเนี่ยนะฮะทรัมป์มีโอกาสชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะกามาลามีสี่สิบนะฮะฉะนั้นเนี่ยผลการเลือกตั้งก็ออกมาอย่างนั้นจริงๆนะก็คือ หกสิบ สี่สิบ จริงๆนะหกสิบ สี่สิบ จริงๆอันเนี้ยมันสามารถดูได้เฉพาะคนที่แข่งกันสองคน แต่ถ้าแข่งกันหลายคนเนี่ยอันนี้ต้องเอาดวงทุกคนมาดูนะสมมตินะฮะถ้าการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะมันเกิดนะมีดวงหลายๆคนสัก เจ็ดแปด คนต้องดูทั้ง เจ็ดแปด คนนะอ่าแล้วก็เอามาเรียงกันตามคู่โชคนะฮะว่าใครมีมากกว่าก็เรียงเป็นอันดับหนึ่งนะฮะอันดับสองแต่เนี่ยดูง่ายเพราะมีแค่สองคนนะฮะมีการเลือกตั้งแค่สองคนมันก็ง่ายนะผลสุดท้ายมาก็ทรัมป์ชนะฮะแฮร์ริสก็แพ้ฮะนะไอ้รอบที่แล้วเนี่ยฮิลลารีเห็นไหมทรัมป์กับฮิลลารีเนี่ยทรัมป์ชนะสามต่อสองเห็นไหม เออส่วนรอบนี้เนี่ยห้าต่อสี่นะก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ตรงเป๊ะเลยนะ ตรงเป๊ะเลยนะฮะตรงเป๊ะเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ มันก็ตามนี้แหละตามเกณฑ์เป็นเป็นเกณฑ์วิธีที่ผมแนะนำว่ามันเป็นเกณฑ์ที่คนไม่จำเป็นที่ต้องเป็นหมอดูก็ดูได้ นะฮะคือไม่ไม่ต้องเป็นหมอดูอะแค่นับเกณฑ์ให้มันเป็นอ่ะไอ้นับเกณฑ์มันเป็นก็จบแล้วนะฮะเกณฑ์โชคเนี่ย ถือว่ามีความแม่นยำนะสูงแต่ราคาเท่าไหร่นี่เรื่องหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นจริงเช่นลูน่าก็ขึ้นจริงฮะแต่ราคาเท่าไหร่เนี่ยคุณต้องตีกราฟเอานะอันนี้ก็เป็นกรณีของเกณฑ์โชคนะฮะ อีกอันนึงฮะอ่าโหราศาสตร์ไทยไปแล้วมาดูนะฝรั่งบ้างนะคือคนนี้เนี่ยเขา ต้องบอกนะเขามาก่อนผม คนนี้เนี่ยเขาเป็นนะฮะหมอดูนะในสายคริปโตเนี่ยนะฮะตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะถือว่าก่อนผมประมาณสองปีนะฮะผมปีหกสาม เขาอ่ะปีหกหนึ่ง นะฮะแล้วเขาก็ใช้เกณฑ์โหรแบบโหราศาสตร์แบบยูเรเนียนอันนี้คือตารางแบบยูเรเนียนนะคือดวงจักรราศีแบบยูเรเนียนเป็นแบบฝรั่งนะแบบฝรั่ง แต่ก็ใช้เกณฑ์พยากรณ์คล้ายๆกันแล้วช่วงเวลาก็ตรงเหมือนกันนะ คือของเราเนี่ยอังคารนะอังคารต้องศุกร์เนี่ยในช่วงวันที่สิบห้านะฮะสิบห้ามกราไปถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ นะแต่เขาพยากรณ์เนี่ยเขาก็ใช้ดาวกุมดาวเล็งนะเขาก็บอกว่าเอ่อราคาเนี่ยจะฟื้นคืนกลับมานะเอ่อเอื้ออำนวยให้กับบิตคอยน์เนี่ยในช่วงวันที่สิบสองถึงวันที่สิบหกมกรานะฮะพระศุกร์จะกุมในวันที่สิบเจ็ดนะฉะนั้นเนี่ยพระศุกร์อังคารจะเอื้ออำนวยให้พระเสาร์และยูเรนัสเนี่ยสิบห้าถึงสิบเก้าพฤหัสอ่าว่ากันไปนะก็จะเป็นปัจจัยในทางที่ดีในเดือนมกราอันนี้ เป็นการวิเคราะห์แต่เขาวิเคราะห์เหตุการณ์เนี่ยนะฮะ เออด้วยโหราศาสตร์แต่เวลาเขาตีราคาเขาตีด้วยกราฟทำเหมือนกับผมเลยนะฮะทำเหมือนกับผมแล้วก็ทำเหมือนกับนะสายเออเขาเรียกไงพยากรณ์หุ้นนะฮะคือพยากรณ์ดวงว่าหุ้นนี้จะขึ้นนะฮะแล้วขึ้นราคาเท่าไหร่นี่ต้องใช้กราฟตีนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคคล้ายๆกันเหมือนกันนะเออผมนี่ยังถือว่ามาทีหลังเนี่ยเขามาก่อนนะเอออย่าบอกนะฮะว่าเราเนี่ยมูฝรั่งมูยิ่งกว่าเราแล้วผมจะบอกอย่างนี้ฮะผมเคยเข้าไปดูพยากรณ์คำพยากรณ์เต็มๆแล้วต้องเสียสตังค์ในการอ่านนะคุณคลิกเข้าไปเนี่ยนะฮะคุณต้องจ่ายสตังค์นะฮะฉะนั้นของเราฟรีๆนะอ่าก็ดูกันไปฮะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะ เมื่อกี้โหราศาสตร์ใช่ไหมอ่ามาตอนนี้เนี่ยมาเรื่องข้อเท็จจริงนะฮะคุณสกอตต์เบสเซนและมนตรีคลังฮะคือจะได้เงินไม่ได้เงินเนี่ยมันอยู่ที่คนนี้นะฮะทรัมป์เนี่ยเป็นคนกำหนดนโยบายนะแต่คนจะจ่ายตังค์จริงๆอ่ะคือคุณสกอตนะคุณสกอตเนี่ยเขาดูเอาง่ายๆก็คือเป็นคนเอาเงินออกอ่ะ คุณสกอตบอกเลยนะฮะว่าต้องขอบคุณกฎหมาย One Big Beautiful Bill นะของทรัมป์นะที่ชาวอเมริกันเนี่ยนะฮะหลายล้านคนเนี่ยนะฮะจะได้ภาษีคืนครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก นะฮะถือว่าเป็นการคืนภาษีครั้งใหญ่จริงๆฮะ เอ่อเมื่อมีการปรับเปลี่ยนการหักภาษีหลายล้านคนจะได้รับเช็คนะฮะเอ่อ ที่มากขึ้นทุกเดือนในปีนี้นะจะได้รับเช็คนะโอ้รู้สึกว่าจะจ่ายเป็นเช็คกันนะฮะเออจ่ายเป็นเช็ค ประธานาธิบดีต้องการให้เงินจำนวนนี้อยู่ในมือประชาชนเร็วที่สุดนะฮะนั่นเป็นเหตุผลในวันนี้จะประกาศข่าวด่วนนะฮะเออนี่เป็นข่าวด่วนเลยนะฉันมีความภาคภูมิใจที่จะประกาศฤดูกาลเริ่มคืนภาษีครั้งใหญ่ในทศวรรษที่ผ่านมาอ่าโดยจะเริ่มคืนอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมแปลว่าเงินเนี่ยจะมีการส่งเป็นเช็คเนี่ยนะฮะให้กับประชาชนในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะฮะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวนะฮะที่ออกจากคุณสกอตต์เบสเซนต์นะเออผมก็ไม่รู้เขาใช้วิธีการคืนแบบไหนนะประเทศเขานะแต่ประเทศเราเนี่ยเราต้องยื่นภาษีพอยื่นเสร็จเนี่ยนะฮะ เอ่อถ้าเกิดจ่ายหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้เกินก็ได้คืนภาษีนะเราก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเออก็ดูกันไปแต่ปีนี้เนี่ยผมคิดว่าผมโดนเก็บภาษีเพิ่มนะฮะไอ้ที่หักไปน่าจะไม่พอก็ว่าจะไปยื่นดูนะใกล้ๆสามสิบเอ็ดมีนานะฮะใกล้ๆจะถึงกำหนดนะฮะเส้นตายค่อยยื่นนะเพราะจะต้องเสียสตังค์อันนี้ก็ดูกันไปฮะเพราะว่าเป็นการประกาศจากคุณสกอต บางทีเราฟังของทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่ได้วันที่นะแต่คุณสกอตนี่ให้วันที่ชัดเจนเลยนะเอออย่างเป็นทางการวันที่ยี่สิบหกนะฮะหลังจากนั้นมาเนี่ยคนอเมริกันได้เช็คนะฮะหรือได้เงินคืนภาษีแล้วเขาจะขึ้นเงินวันไหนนี่ก็เป็นเรื่องของเขาละ นะฮะอันนี้ก็เป็นการแจ้งให้ทราบว่ายี่สิบหกมกราคมนี้มีการคืนคืนเงินภาษีนะเงินก็จะหมุนในระบบนะซึ่งเราก็จะได้เห็นในเดือนในวันที่ยี่สิบหกนะฮะยี่สิบหกมกราไปนะฮะเออในเดือนกุมภานี่น่าจะโฟโม่นะเพราะมีเงินไหล อีกประเด็นหนึ่งฮะทรัมป์จะไม่อภัยโทษให้กับแซมฮะ แต่ของตัวโดคอนนี่ยังไม่ยังไม่รู้นะก็มันแน่อยู่แล้วฮะว่าแซมเนี่ยชัดเจนว่าสนับสนุนเดโมแครตฮะ เขาสนับสนุนเดโมแครตฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่ทรัมป์จะอภัยโทษให้นะเออก็ดูกันไปนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวฮะก็หลายคนคาดการณ์ว่าหลังจากเวเนซุเอลาแล้วน่าจะเป็นอิหร่าน ทำไมเป็นอิหร่านเพราะว่าอย่าลืมนะฮะสามอันดับแรกเนี่ยที่มีบ่อน้ำมันเนี่ยก็คือเวเนซุเอลานะฮะซาอุใช่ไหมฮะแล้วก็มาอิหร่าน ถ้าเขาสามารถนะฮะควบคุมได้สามนะฮะบ่อน้ำมันสำคัญสำคัญก็จะสามารถบีบให้รัสเซียนะฮะมาเซ็นนะฮะหรือลงนามนะฮะสนธิสัญญาได้วันนี้เนี่ยปูตินปฏิเสธที่จะลงนามสัญญาสันติภาพนะฮะยี่สิบข้อที่อเมริกาเสนอ ผมก็เลยบอกว่าแน่อยู่แล้วล่ะนะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยปูตินซื้อทองอย่างมาก ถ้าสงครามจบราคาทองลงแล้วปูตินขาดทุน คุณคุณขาดทุนเพราะทองไง นะฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันน่าสนใจนะฮะว่าเออนะจริงๆแล้วเนี่ยปูตินยื้อเพื่ออะไรเพราะยังไม่ได้ผ่องถ่ายทองหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตัวเองนี่ซื้อทองไปเยอะอย่าลืมนะฮะถ้า สงครามจบนะฮะหรือเหตุการณ์ความไม่สงบในโลกนี้จบ ราคาทองจะลงหรือขึ้นนะคุณคิดไปเอาเองแล้วถามว่าปูตินนี่ซื้อทองไว้เยอะเนี่ยนะฮะจะคิดยังไงนะก็ดูไปนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องการตัดสินใจว่าใครจะเป็นประธานเฟดนะฮะ เห็นบอกว่าทรัมป์เนี่ยรู้ตัวแล้วเลือกไว้ในใจแล้วนะแต่ไม่บอกใครเอาว่ากันไปฮะทุกคนเขาก็อยากรู้นะ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องการอัดสภาพคล่องหรือ คิว อี ของเฟดนะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะพังงกหัวมานิดเดียวนะดึงออกไป สี่จุดสอง ล้านล้านนะแต่เอาเข้ามาเนี่ยนะฮะเออรวมกันเบ็ดเสร็จแล้วประมาณไม่เยอะฮะประมาณแสนกว่านะแสนกว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ อีกอันนึงฮะสถานะการเปิด short เปิด long คือมันมันเป็นภาพที่มันน่าสนใจนะเมื่อไหร่นะฮะที่นะสถานะการเปิด long เนี่ยค่อนข้างเยอะเมื่อนั้นเนี่ยนะฮะ ราคามักลงนะแต่เมื่อไหร่สถานะการเปิด short เนี่ยยิ่งมากนะเมื่อนั้นเนี่ยเวลาขึ้นไอ้เงินไอ้คริปโตมันจะขึ้นก็แปลกดีเหมือนกันนะ สถานะนี้จะสวนทางกับราคาเสมอฮะเมื่อไหร่ที่รายย่อยเปิด long นะฮะคริปโตลงเมื่อไหร่ที่รายย่อยนะฮะเปิด short คริปโตร่วงไอ้คริปโตขึ้นคริปโตขึ้น นะฮะมันก็ตรงกันข้ามนะกับความต้องการของรายย่อยเสมอนะรายย่อยก็เลยเป็นผู้แพ้อยู่เสมอ นะก็ดูกันไปนะฮะ อันนี้ก็ว่ากันไปตามแผนภูมิฮะอีกอันนึงอันนี้คือปฏิทินที่ถูกต้องนะ คือมันมีการแก้ปีฮะเป็นปีสองพันยี่สิบห้าตรงนี้นะจริงๆมันเป็นปีสองพัน ยี่สิบสาม อันนี้ปี สองพันยี่สิบหก อันนี้ถูกต้องนะฮะ หลายคนก็เริ่มเชื่อมโยงฮะ อีกอันนึงเปเป้ฮะ ก็หลายคนก็บอกเป็นการย่อเพื่อเว็บหนึ่งเล็กนะ ขึ้นนะฮะ อันนี้หนึ่งนะฮะ สองนะฮะ สอง แล้วก็ไปสามนะฮะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะ คือย่อเพื่อขึ้นนะเพราะถ้ามันไปไม่ได้มันต้องย่อเพื่อขึ้นนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเป้าถัดไปก็อยู่ในโซนนี้นะสำหรับตัวเปเป้นะ อ่า อันนี้เป็นกราฟสี่ชั่วโมง ส่วน Wall Street นะฮะ ก็คาดการณ์นะว่ามันเป็นการล่วงชั่วคราวสำหรับตัว Bitcoin ฮะ เป็นจังหวะซื้อเอาใช้วิจารณญาณเอาเองนะ เออ ส่วน เจ พี Morgan นะ ก็บอกว่าช่วง คืออย่างนี้มันมีคนพูดกันวิจารณ์กันว่า ไอ้ตัว เจ พี ไอ้ Morgan Stanley อ่ะนะฮะ Morgan Stanley เนี่ยนะฮะเขายื่นนะ Bitcoin อี ที เอฟ Solana อี ที เอฟ แล้วก็ E Ethereum อี ที เอฟ เขาเพิ่งจะเข้า ฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็ได้บอกว่าเนี่ยนะ BlackRock เนี่ยตั้งใจกดให้ Morgan Stanley นะฮะช้อนซื้อ Bitcoin เพื่อทำ อี ที เอฟ หรือเปล่า เพราะตอนนี้ราคามันก็สูงใช่ไหมฮะ ก็ก็ไม่รู้สินะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ปั่นป่วนตลาดมากที่สุดในช่วงปลายปีก็คือ เจ พี Morgan โดยเฉพาะ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan เนี่ยปั่นป่วนนะ เออ ตั้งแต่อะไรฮะที่เราประท้วงเรื่องดัชนีใช่ไหมฮะ ดัชนีหุ้นของตัวคุณไมเคิลเซลเลอร์นั่นก็เหมือนกัน แต่มาโอแล้วพ่อก็คือเมื่อวันที่หกที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ Morgan Stanley เนี่ยนะฮะได้ยื่นนะคำขอ อี ที เอฟ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าอ๋อนะคุณให้ข่าวร้ายเนี่ยนะฮะเพราะอะไร เพราะคุณจะเก็บของหรือเปล่านะฮะอันนี้มันก็น่าสนใจนะพอหลังจากนั้นคุณก็มาให้ข่าวดี ก็วนกันไปฮะ อีกอันนึงฮะธนาคารกลางฮะเริ่มซื้อพันธบัตรตราสารหนี้อเมริกาฮะซึ่งทรัมป์เองก็เรียกร้องนะให้มีการซื้อนะหลักทรัพย์ประกันสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ประมาณ สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะก็ดูกันไปฮะ อันนี้ก็คือคือตอนนี้เนี่ยหลายคนก็งงกันนะฮะว่าทรัมป์เนี่ยยังไม่ได้สัมภาษณ์นะคุณเควินวอตนะฮะซึ่งมาจากตัว BlackRock นะยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะเออแล้วเขาจะได้ไหมแต่ก็อย่างที่บอกแหละทรัมป์เนี่ยเปลี่ยนใจได้เสมอนะเปลี่ยนใจได้ในวินาทีสุดท้ายใครที่ให้นะฮะข้อเสนอดีๆกับทำได้ดีที่สุดเขาก็คงเลือกคนนั้นทรัมป์ก็บอกแล้วนะใครลดดอกเบี้ยให้ได้ต่ำกว่าหนึ่งมากที่สุดนะก็จะเลือกคนนั้นทำไมเพราะว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะจะต้องรีไฟแนนซ์หนี้นะสิบสองล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าดอกเบี้ยแพงเนี่ยถามว่าคุณรีไฟแนนซ์หนี้เนี่ยคุณเป็นหนี้หัวโตเลยนะไอ้หนี้สามสิบแปดล้านล้านเนี่ยนะฮะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยต้องต้องการลดดอกเบี้ยให้ต่ำนะฮะเพื่อที่ตัวเองจะต้องรีไฟแนนซ์หนี้นั่นแหละนั่นคือเหตุผลอีกอันหนึ่งหลายคนก็เริ่มมองเรื่องนะฮะฟองสบู่ที่จะแตก คือผมเคยพูดหลายครั้งนะฮะว่าเมื่อไหร่นะที่ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะมัน all time high เนี่ยมันคือสัญญาณเตือนไหมเพราะว่าปี สองพันแปด นะฮะเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะตอนนั้นเนี่ยนะฮะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล peak สุดเลยคือปี สองพันเจ็ด คือมันจะล่วงหน้าปีหนึ่งนะมันจะล่วงหน้าปีหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยนะฮะผลผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาเอ้ยของญี่ปุ่นนะมัน all time high เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีปลายปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันจะเป็นฟองสบู่ไหมเออจะเป็นฟองสบู่ไหม มันก็น่าคิดนะฮะเพราะว่าคำพยากรณ์ของนายบาดอนบิ๊กเนี่ยก็บอกว่าหลังจากทรัมป์เนี่ยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วเนี่ยคดีต่างๆของทรัมป์เนี่ยจะจบลงแล้วมันก็จบลงจริงๆหนึ่งทรัมป์ชนะการเลือกตั้งนะฮะสอง คดีของทรัมป์จบลงจริงนะฮะสามจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งมันก็มีความหมิ่นเหม่อยู่นะฮะในเรื่องนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มองว่าไอ้ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยนะฮะที่จะขึ้นไป หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันไม่มีเหตุปัจจัยอะไรที่จะทำให้มันขึ้นได้ยกเว้นมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเงินเฟ้อขั้นรุนแรง มันต้องรุนแรงมากๆจนทำให้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันขึ้นไปขนาดนั้น ผมก็เลยบอกไงว่าถ้า เอ็กซ์ อาร์ พี หนึ่งหมื่น เหรียญอื่นก็คงคงไปไกลอะนะฮะ และไอ้ดวงของ เอ็กซ์ อาร์ พี มันมาหลังวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสิบเก้า ถึง สิบ มิถุนายน เจ็ดสิบเอ็ด แล้วมันก็มาโดดๆอยู่เท่าที่เห็นนะฮะเหรียญอื่นไม่ได้ดูนะมันก็มีโดดๆอยู่เจ้าหนึ่ง มันก็มีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคือราหูต้องราหูเนี่ยนะฮะมันไม่มีอยู่ในตำรานะราหูอะ ต้องราหูมันไม่มีในตำราราหูต้องจันทร์ก็เป็นเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเอ่อดวงหมุนเงินนะเออเพราะในดวงของลูน่าซีเนี่ยมันจะได้ราหูต้องราหูกับราหูต้องจันทร์นะฮะแล้วราหูทับราหูในดวงของบิตคอยน์นะฮะแต่มันไม่ได้โดนอาทิตย์ถ้าโดนอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นปีหนึ่งเจ็ด ผมก็เลยคาดการณ์ว่าปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยนะฮะไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์น่าจะมานะปีตั้งแต่วันที่สิบสองเมษายนเจ็ดหนึ่ง นะฮะปีนั้นเนี่ยพระเสาร์จะเข้าราศีเมษนะฮะแล้วก็เล็งราศีตุลนะช่วงนั้นก็ไม่ค่อยดีสำหรับนะฮะดวงของบิตคอยน์สักเท่าไหร่หลายคนก็เลยมองเรื่องควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่จะเจาะกระเป๋าซาโตชินะฮะที่ถ้าเกิดมันมีการเจาะกระเป๋าซาโตชิได้เนี่ยบิตคอยน์มันจะถูกเอาออกมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอันนั้นคนก็เลยมองเรื่องเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องความกังวลนะฮะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปเรื่องฟองสบู่นะฮะ อย่างที่บอกครับว่าการ คิว อี เนี่ยผมว่ามันยังนิดเดียวอยู่นะถ้าเกิดเราเปรียบเทียบนะฮะมันผงกหัวขึ้นมานิดเดียวก็เลยไม่ค่อยรู้สึกนะฮะอ่ะอันนี้ก็ดูดูกันไปนะเราก็ต้องรอลุ้นนะฮะคืนนี้ว่าสรุปแล้วเนี่ยศาลสูงอเมริกาจะตัดสินว่ายังไงนะฮะแต่โอกาสแพ้แพ้สูงฮะเพราะว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองว่าแพ้แน่ แต่คำบังคับของศาลเนี่ยจะออกมาทางไหน คืนนะฮะคือแพ้ก็จริงอ่ะ นะฮะคือแพ้แล้วคืนกับแพ้แล้วไม่คืน นะหมายความว่าไอ้ที่เก็บมาก็เก็บมานะฮะ แต่หลังจากนี้เก็บไม่ได้แล้วนะกับอีกอันนึงคือออกมาได้สองทางเลือกไงนะอันนี้กรณีทำแพ้นะ ถ้ากรณีชนะก็ชนะแต่ไม่ขาดนะฮะเพราะว่ามันมีฝั่งที่เขาไม่เห็นด้วยอยู่ฉะนั้นก็อาจจะชนะเสียงข้างมากนะถ้าเกิดทำจะชนะว่าภาษีที่เก็บมาชอบด้วยกฎหมายนะ แต่ในกรณีที่แบบนะแพ้นะแพ้แล้วแพ้ขาดเลยหมายความว่าแพ้ด้วยแล้วก็คืนเงินด้วยนะอันนี้ก็จะหนักหน่อยนะแต่ก็จะเป็นผลดีก็คือนะฮะเอกชนจะได้เงินคืนกับอีกอันนึงนะฮะแพ้นะแต่ไม่ต้องคืนเงิน ทำก็ได้เงินเอาไปเอาไปแจกใช่ไหม แล้วก็ไอ้ภาษีที่เก็บมาก็ยกเลิกทิ้งไปนะอันนี้ตลาดอาจจะโฟโม่นะฉะนั้นก็ลุ้นคืนนี้ฮะสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะเออก็น่าจะพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะรู้เรื่องหรือใครที่ตามข่าวอยู่ก็อาจจะได้ตามผลหลังสี่ทุ่มไปแล้วนะอ่ะก็ฝากไว้สำหรับ นะคือวันนี้นะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ